วิธีการเปิดตัว Virtual Machine ครับ ให้ไปตรงนี้ครับ Start นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า FEATU Feature ครับ Feature ตัวนี้แล้วก็กด Turn Windows Feature on or off ครับ กดเข้าไปนะครับ ไปเช็คดูก่อนว่าเราเปิดหรือยังนะครับ มาถึงตรงนี้ครับ ตัวที่เราต้องเปิดก็คือมี Hyper-V ครับ Hyper-V ติ๊กให้เป็นสีน้ำเงินแบบของผมนะครับ แล้วก็ Virtual Machine Platform ครับ ติ๊กให้เป็นแบบของผมนะครับ ติ๊กแล้วก็ กดโอเคนะครับ มันจะให้ restart หนึ่งครั้งครับ restart เสร็จนะครับ ท่านต้องไปตรวจสอบใน BIOS ด้วยว่าไอ้ Virtual Machine นี่เราเปิดในนี้แล้วนะครับ ใน BIOS มันเปิดหรือยังนะครับ บางรุ่นอาจจะไม่มีนะ Virtual Machine นะครับ อาจจะไม่มีนะครับ รุ่นเก่าจริงๆนะไม่มีนะครับ แต่รุ่นใหม่ปี 2012 ปี 2010 เป็นต้นมาน่าจะมีทุกเครื่องนะครับ ตัวนี้นะ Virtual Machine นะครับ ไปดูใน BIOS ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปว่าทำยังไงนะครับ
ก็คือถ้าบางเครื่องทำตามขั้นตอนแรกที่ผมตั้งนะครับต้องเป็นอะไรนะที่เป็น Hyper-V กับ Virtual Platform ตัวนั้นได้ ก็แล้วไปนะครับ กรณีนี้คือ เข้ามาแก้ไขกรณีที่มันเปิดแล้วมันรันไม่ได้เหมือนผมเมื่อกี้นะครับ ก็เข้า BIOS นะครับ เครื่องของผมกด F1 นะครับ กด F1 เพื่อเข้าหน้า BIOS แต่ของท่านก็ ไม่รู้ว่ากด F ไหนนะครับ แต่ละเครื่องไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ กดเข้าไปให้มันเข้าหน้า BIOS แบบนี้นะครับ ของผมจะอยู่ในหมวด Security นะครับ หาคำว่า Virtual นะครับ Virtualization นะครับ หรือบางเครื่องก็อาจจะเจอคำว่า Virtual Platform ข้างนอกเลยนะครับ แต่บางเครื่องก็จะต้องเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ของผมนี่มันเข้าไปข้างใน กดเลื่อนลงมานะครับ Enter เข้าไปนะครับ บางเครื่องจะเห็นแบบนี้เลยนะครับ Intel Virtual Technology นะครับ Virtual ตัวนี้บางทีเป็นแพลตฟอร์มนะครับ บางทีไม่มีก็เป็นแบบ Virtual นะครับ หาคำนี้ให้เจอนี่คำนี้นี่นะครับ Virtual นะครับ บางเครื่องอยู่ข้างนอกเลยนะครับ สถานะต้อง เป็น enable นะครับ ตัวนี้ผมลองมาเปิดแล้วนะครับ ที่จริงเมื่อกี้มันอยู่แบบนี้นะครับ disable ครับ มันปิดอยู่นะครับ มันเลยรัน Android ตัวนั้นไม่ได้ ก็แค่ enter เข้าไปแล้วก็เปิดให้เป็น enable นะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะ ย้อนกลับ ESC นะครับ ESC ย้อนกลับนะครับปึ๊บประมาณนี่ครับ บางเครื่องจะมีโชว์ให้เห็นเลย ถ้าไม่อยู่ใน Security ก็จะอยู่ในหมวดอื่นนะครับ ท่านลองเลื่อนหาเอานะครับ แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ แต่มีนะครับ มีนะครับ มันจะอยู่ด้วยกันแหละกับ Secure Boot พวกนี้นะครับ ก็ลองไปตั้งเอานะครับ ตั้งเสร็จแล้วก็เซฟนะครับ เซฟก็ F อะไรนะ F10 นะครับ นี่มันจะบอกอยู่ข้างล่างนะครับ F10 นะครับ มือที่ขาวๆไม่ใช่ไม่อาบน้ำนะครับ ก็คือ ทาแป้งมาไม่ได้ล้างมือครับ โอเค อย่ามาดูนะครับเครื่องนี้นะครับ มาดูว่า แพลตฟอร์ม Virtual Machine Platform อยู่ตรงไหน นี่ครับ รุ่นนี้จะอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้นะครับ Intel Virtual Technology ครับ หาคำนี้ให้เจอนะครับ Virtual นะบางรุ่นก็จะเป็น Virtual Platform Touch Virtual อะไรก็แล้วแต่หาคำนี้ให้เจอนะครับ ตอนนี้สถานะตอนนี้มันเป็น Disable นะครับ Disable อยู่ แสดงว่าเครื่องนี้ผมจะลง Android ไม่ได้นะครับ ถึงแม้ผมจะเปิดในฟีเจอร์ก็ตามนะครับ จะลงไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปทำตามคลิปสอนลง Google Play Store ท่านต้องมาเปิดตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เครื่องไหนไม่มีคือใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเก่าจริงๆเนี่ยคือไม่ได้เลยนะครับจำเป็นต้องมีนะครับ แต่รุ่นเก่าๆมีนะ เครื่องผมนี่รุ่นเก่า 7-8 ปีแล้วนะครับ เครื่องของผมอีกเครื่องหนึ่งที่ผมลงก็ประมาณเกือบ 10 ปีครับ ยังมี Intel Virtual Platform นะครับ มีนะครับ มันมีเกือบทุกเครื่องนั่นแหละ วิธีการเปิดก็คือเลื่อนมาตรงแล้วก็กด Enter นะครับ แล้วก็เลือก Enable นะครับ Enter ปั๊บ เสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้คือเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เซฟไปนะครับ เซฟก็คือ F10 ครับ F10 F10 ปั๊บนะครับ แล้วก็เซฟมันไปนะครับ เมื่อเซฟเสร็จแล้วแล้วก็ค่อยไปลงทำตามขั้นตอนที่ผมสอนนะครับ ถึงจะทำได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ทำขั้นตอนนี้มันจะขึ้นหน้าจอสีแดงๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางสำหรับทุกท่านนะครับ ก็เอาไปลองใช้ดูก็แล้วกันนะครับ